ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของการถอนเงินในส่วนของเว็บไซต์ Helidrops นะครับเป็นการเปิดกล่องรับเงินฟรีนะครับผมก็อยู่ที่ดวงของเราด้วยเนาะในการเปิดกล่องนะครับก็ขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถไปดูวิธีการสมัครได้นะครับตัวนี้เนี่ยไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับทำฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับผมลิงก์สมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมหรือใครที่อยากจะให้ผมช่วยแนะนำในส่วนของเว็บไซต์นี้เนี่ยก็ส่งลิงก์สมัครนะครับเข้ามาทาง Inbox Fanpage ได้นะครับผมจะแนบลิงก์แฟนเพจไว้ให้เนาะเข้ามาติดต่อได้นะครับถ้าเป็นในส่วนของเว็บไซต์นี้อยากจะให้ผมลงรีวิวให้นะครับก็เอาลิงก์มาให้นะครับเดี๋ยวผมจะมาปักหมุดในส่วนคลิปของ YouTube ให้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเลเวลของผมเนี่ยมันครบที่ห้าเลเวลเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานในส่วนของเว็บนี้กันนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านซ้ายมือทั้งหมดนะครับผมมีทั้งหมดหกเมนูนะครับเมนูแรกก็คือ Home นะครับ Home เนี่ยก็คือการเปิดกล่องนะครับเพื่อที่จะลุ้นรับในส่วนของเงินและก็ตั๋วลอตเตอรี่นะครับในส่วนของกล่องเนี่ยมันก็อยู่ที่ดวงของเราเนาะในการเปิดนะครับมันก็มีกล่องเปล่าแล้วก็กล่องที่ได้รางวัลนะครับนี่ฮะผมสามารถเปิดได้ทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ครั้งนะครับตรงนี้ก็ได้จากการเชิญเพื่อนนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเปิดเท่าไหร่นะส่วนใครที่อยากจะให้ผมช่วยแนะนำเนี่ยก็ส่งลิงก์เข้ามาได้ที่ Inbox Fanpage เนาะผมจะไปลงใน YouTube ให้นะเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้เลยนะครับถ้าคอมเมนต์มานะครับมันอาจจะไม่ขึ้นนะในส่วนของลิงก์ YouTube ไม่เหมือนไม่รู้ว่ามันทำไมมันถึงไม่ขึ้นนะนะครับการเปิดกล่องมันก็มีทั้งกล่องเปล่าแล้วก็กล่องไม่เปล่าเนาะมันก็อยู่ที่ดวงในการเปิดนะครับเพราะว่ามันเป็นการสุ่มนะครับเราซึ่งไม่สามารถกำหนดกล่องนี้ได้นะเพราะว่ามันเป็นการสุ่มนั่นเองเราก็เปิดไปเรื่อยๆนะหลายคนก็จะคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยทำไมผมเปิดได้แต่กล่องเปล่านะครับซึ่งผมก็เปิดกล่องเปล่าเหมือนกันนะครับผมสำหรับการเปิดกล่องเนาะนี่คือการเปิดเนี่ยมันจะได้ทั้งตั๋วแล้วก็เหรียญทองแล้วก็เงินดอลลาร์เนาะเราก็กดเปิดไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะนี่ครับพอเรากดเปิดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะมีการแก้แคปชั่นนะรถบรรทุกนะครับเราก็เลือกไปประมาณนี้แล้วก็กดยืนยันนะครับต่อไปนะครับผมตรงนี้นะครับด้านล่างซ้ายมือตัวเนี้ยเหรียญฟรีทุกชั่วโมงนะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเลื่อนเลเวลหรือว่าอัพเลเวลจนถึง ห้าร้อย เอ็กซ์ พี แล้วเนี่ยมันจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ เหรียญทองทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับเราสามารถกดรับตรงนี้ได้ทุกหนึ่งชั่วโมงแต่ถ้าใครเล่นครั้งแรกนะครับมันจะเป็นห้าเหรียญต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนั่นเองเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้เนาะสลับตรงนี้ขึ้นอยู่ที่เราเองถ้าเราอยากได้รับคะแนนเพิ่มอยากได้เหรียญทองเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องไปแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมเนาะในส่วนของการรับเหรียญทองเพิ่มนะครับเพราะว่าเราจะได้รับเป็น เอ็กซ์ พี เนาะการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะไม่ได้รับเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะได้รับในส่วนของเหรียญทองเพื่อที่จะเอามาลุ้นในส่วนของการเปิดกล่องอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้เราจะได้รับเงินเยอะนะครับมันได้แค่เหรียญทองเท่านั้นการเปิดกล่องมันก็ได้กล่องเปล่าหรือว่าลุ้นเปิดกล่องอยู่ดีนะครับผมก็อยู่ที่ดวงในการเปิดกล่องนั่นเองนะครับผมต่อไปเป็นเหรียญทองนะครับผมในส่วนของเหรียญนะครับเมนูที่สามตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการทำภารกิจเพื่อที่จะ รับคะแนนหรือว่ารับเหรียญทองเพิ่มนะครับก็เห็นหลายคนคอมเมนต์มาผมทำภารกิจแล้วทำไมผมไม่เห็นได้รับคะแนนผมโหลดแอปแล้วผมไม่เห็นได้รับคะแนนผมทำแบบสอบถามแล้วทำไมผมไม่ได้รับคะแนนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะมันอยู่ที่ระบบของเว็บของอ่าเว็บไซต์นี้นะครับว่ามันต้องทำอย่างไรอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะฮะก็ทำผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างมันเป็นเรื่องปกติเนาะในการทำภารกิจนะครับผมผนังนะครับก็ตรงนี้จะเป็นภารกิจของการทำ survey หรือว่าตอบแบบสอบถามนะครับและก็ฟรีตรงนี้จะเป็นการรับเหรียญฟรีทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับผมต่อไปนะครับผมเมนูต่อไปนะครับตรงนี้เมนูที่สี่นะครับเป็นการอัปเกรดเฮลิคอปเตอร์นะครับการอัปเกรดเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันเป็นการอัปเกรดโดยการใช้เหรียญทองและก็เงินดอลลาร์นะครับผมนี่ฮะนี่ครับประมาณนี้เนาะนี่ครับผมจะอัพอันนี้ให้ดูนะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญทองนะครับอัปเดตไปนี่ครับผมอัปเกรดไปแล้วนะมันมีเวลาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับส่วนถ้าใครอยากเปิดกล่องแล้วไม่อยากได้กล่องเปล่าอยากได้เป็นตั๋วในส่วนของการลุ้นลอตเตอรี่แทนก็ตรงนี้เลยนะครับ สองจุดเก้าเก้า ดอลลาร์เนาะในการเปิดนะครับถ้าเราเปิดกล่องเนี่ยมันจะได้เป็นตั๋วในส่วนของการลุ้นลอตเตอรี่มาแทนนะครับก็อาจจะใช้เงินค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งร้อยกว่าบาทเลยนะสามประมาณสามเกือบสามดอลลาร์เลยนะก็ลองอ่านดูนะครับต่อไปเป็นเมนูที่ห้านะครับหวยนะครับหรือว่าลอตเตอรี่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการลุ้นรางวัลนะครับทุกสัปดาห์นะสัปดาห์ละหนึ่งครั้งทุกๆวันอาทิตย์นะครับเมื่อเราเปิดกล่องแล้วเราเจอตั๋ว ticket นะครับผมหนึ่ง หนึ่งใบขึ้นไปมันจะเป็นการเข้าร่วมตรงนี้โดยอัตโนมัตินะครับเหลือเวลาอีกห้าวันมันจะทำการสุ่มรางวัลแจ็คพอตอยู่ที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะก็ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับอันดับหนึ่งนะครับห้าร้อยดอลลาร์นะครับอันดับสอง สองร้อยดอลลาร์อันดับสาม ร้อยห้าสิบดอลลาร์อันดับสี่ หนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะอันดับห้า ห้าสิบดอลลาร์แล้วก็เรียงลงมาเป็นในส่วนของเหรียญทองนะครับวิธีการเข้าร่วมในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราก็มาดูวิธีการเข้าเล่นตรงนี้ได้เนาะเขาเขียนบอกนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับนี่ครับวิธีการจับฉลากจะแบ่งรางวัลตามนี้นะครับผมสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับก็ลองอ่านดูนะครับการสุ่มนะครับเป็นการสุ่มตั๋วลอตเตอรี่เหมือนกันนะว่าใครมีตั๋วหรือว่ามีในส่วนของรางวัลที่เขาสุ่มได้นะครับเขาก็จะแจกให้นะครับผมอันนี้ฮะตามนี้เลยนะครับต่อไปเป็นในส่วนของระดับนะครับเมนูที่หกนะในส่วนของระดับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของระดับของเลเวลนะครับ เอ็กซ์ พี เนาะถ้าเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะอยู่ที่อันแรกนะครับก็คือศูนย์ เอ็กซ์ พี จะได้ในส่วนของการ drop AirDrop นะครับหรือว่าในกล่องเนี่ยมันจะ drop ดอลลาร์อยู่สูงสุดที่ ศูนย์จุดสองห้า ดอลลาร์นะครับแล้วก็รับห้าเหรียญต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับผมอันนี้คืออ่าอันดับแรกนะครับการถอนเงินก็ห้าดอลลาร์นะครับจำกัดต่อวันนะครับอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมห้านะครับอันนี้ผมคืออยู่ในส่วนของเลเวลห้าเรียบร้อยละห้าร้อย เอ็กซ์ พี นะครับในกล่องโอกาสที่ drop นะครับจะคือห้าร้อยเอ้ยห้าดอลลาร์เนาะแต่ผมก็เปิดไม่เคยเจอเลยนะห้าดอลลาร์นะครับไม่รู้ว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็รับสามสิบอ่าเหรียญทองนะครับทุกหนึ่งชั่วโมงจำกัดการถอนต่อวันห้าร้อยดอลลาร์เนาะนี่ครับเราก็ดูตรงนี้ได้ถามว่าตรงนี้เนี่ยเราจะเลื่อนเลเวลตรงนี้ได้อย่างไรก็คือนี่ครับมาดูที่เมนูที่สองนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับสิบ เอ็กซ์ พี ใช่ไหมครับเราก็เชิญเพื่อนนะครับสิบคนก็อาจจะได้หนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี นะครับห้าสิ สิบ คนก็อาจจะได้ ห้าร้อย เอ็กซ์ พี นะครับก็ลองเชิญเพื่อนดูเนาะนะครับใครอยากเลื่อนระดับหรือว่าเลื่อนเลเวลแบบเนี้ยก็ส่งลิงก์เข้ามาได้นะทาง inbox ผมจะ เอามาลงใน YouTube ให้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมมันตันแล้วนะครับผมการเชิญเพื่อนมันก็ไม่ได้ช่วยที่จะให้เงินเยอะขึ้นมันได้แค่คะแนนนะครับแต่คะแนนเนี่ยมันก็ตันที่แค่ห้าร้อยนะครับผมมันก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับนอกจากที่เพื่อนจะไปทำภารกิจหรือว่าไปทำอะไรต่างๆถึงเราจะได้เนาะก็ลองมาทำดูนะครับโอเคการถอนเงินนะครับกดไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวานะครับที่เป็นรูปคนวงกลมสามขีดนะครับหลายคนเนี่ยถามเข้ามาว่าถอนตรงไหนคะถอนไม่เป็นนะครับก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะบอกนะครับเพราะว่าผมรีวิวการถอนเงินไปแล้วน่าจะไม่ได้ดูกันนะครับกดเข้าไปแล้วก็กดไปที่ wallet หรือว่ากระเป๋าสตางค์กดเข้าไปการถอนเงินเนี่ยก็มีคนถามมาทำไมของผมมันเป็น Bitcoin ยี่สิบ ดอลลาร์ทำไมของแอดเป็นห้าดอลลาร์อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเกิดจากอะไรผมไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรนะมันก็ขึ้นแบบนี้ปกตินะครับที่ผมกดเข้ามาถอนเงินนะครับเพราะว่าครั้งแรกที่ผมถอนไปเนี่ยมันเป็นการถอนห้าดอลลาร์ใช่ไหมครับอันนี้ก็ห้าดอลลาร์เนาะรอบนี้ก็ห้าดอลลาร์แต่มันก็ใกล้จะหมดสต็อกแล้วนะครับผมใกล้จะหมดแล้วนะครับ Dogecoin Dogecoin เนี่ยก็ใกล้หมดแล้วนะตอนนะครับตอนก็ใกล้หมดแล้วนะครับก็พยายามเข้ามาเช็คดูบ่อยๆนะครับเพราะว่าทางเว็บเนี่ยการถอนเงินมันถอนค่อนข้างเยอะนะครับห้าดอลลาร์เนี่ยจะหมดเร็วมาก Dogecoin แล้วก็ตอนเนี่ยจะหมดเร็วนะครับก็แนะนำให้เข้าเช็คดูบ่อยๆถ้ามีก็ให้รีบถอนออกนะครับผมตอนนี้ผมมี สิบสี่จุดหกเก้า เนาะผมจะถอนเป็นอ่า Dogecoin แล้วกันเนาะถอนเข้าที่กระเป๋า FaucetPay แล้วกันเนาะนะครับผมใช้เป็นกระเป๋า FaucetPay แล้วกันในการรับนะครับซึ่งมันไม่ได้จำกัดกระเป๋านะครับคุณสามารถใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับ Bitkub SatangPro Binance Coinbase Zipmex บิทาซซ่า FaucetPay ใช้ได้ทุกกระเป๋านะเพราะว่ามันไม่ได้เขียนจำกัดนะครับว่าต้องใช้กระเป๋านั้นกระเป๋านี้นะครับใช้ได้หมดเลยนะสำหรับหลายๆคนที่สอบถามนะครับผมก็จะกดเข้าไปที่ถอนนะครับ Dogecoin นะครับแล้วก็ใส่ยอดตรงนี้ห้าดอลนะครับแล้วก็ไปเอาลิงก์กระเป๋านะครับผมของ Dogecoin มาเนาะตอนนี้ผมมีเหรียญ Dogecoin ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเหรียญนะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเหรียญนะครับนี่ฮะเดี๋ยวจะถอนเข้ามาเพิ่มห้าดอลลาร์เนาะวางที่อยู่ลงไปแล้วก็กดถอนนะครับโอเคนะครับกดถอนสำเร็จนะครับกดปิดไปเนาะยอดเนี่ยเหลือเก้านะครับเดี๋ยวผมจะถอนอีกนะครับผมในส่วนของ Dogecoin นะครับกดถอนไปเนาะอันนี้ก็ใส่เป็นห้านะครับแล้วก็วางที่อยู่นะครับแล้วก็กดถอนนะครับผมกดถอนไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่ามันถอนได้ซ้ำอีกหรือเปล่าเดี๋ยวลอง refresh ดูนะเดี๋ยวลองดูอ่าสินค้าหมดนะครับผมสำหรับเหรียญ Dogecoin เนาะสินค้าตรงนี้หมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถอนเป็น Bitcoin แล้วกัน Bitcoin เนี่ยตอนแรกมันขึ้นห้าดอลลาร์ใช่ไหมครับพอผม refresh ปุ๊บมันก็ขึ้นเป็นในส่วนของยี่สิบดอลลาร์แล้วนะครับผมโอเคถ้าขึ้นแบบนี้คือสินค้าหมดก็ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ของเว็บเนี่ยเติมเหรียญเข้ามานะครับวิธีการดูประวัติการถอนเงินก็ตรงนี้เลยมีคำว่าถอนแล้วก็ประวัตินะครับกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของประวัติการถอนเงินเนาะเป็น Bitcoin ที่ผมถอนไปครั้งแรกแล้วก็เป็น Dogecoin ครั้งที่สองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คราคา Dogecoin นะครับราคา Dogecoin ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองจุ จุดแปดสี่ บาทไทยต่อหนึ่ง Dogecoin เนาะ ห้า ดอลลาร์ที่ผมถอนเนี่ยมันเป็นเงินกี่บาทอ่ะเดี๋ยวแปลงค่าดอลลาร์ก่อนนะครับ ยู เอส ดี นะครับ ห้า ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทเนาะเราก็เอามาคำนวณในส่วนของเหรียญ Dogecoin ด้วยนะครับโดยการใส่ยอดเงินบาทลงไปทางด้านขวามือตรงนี้ผมก็จะได้มาเพิ่มประมาณ หกสิบ เหรียญ Dogecoin นะครับตามนี้เลยนะครับผมประมาณนี้ในส่วนของเหรียญ Dogecoin ที่ผมถอนไปเมื่อกี้นะครับก็รอเงินเข้านะถ้าเงินเข้าเดี๋ยวจะมาลงคลิปอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับน่าจะไม่นานเนาะในส่วนของการถอนเนาะค่าธรรมเนียม สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในส่วนของการถอนเหรียญ Dogecoin นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ